เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรัก ถ้าพูดถึงวันที่ สิบสี่ กุมภา ทุกคนก็คงรู้จักกันดี ในทุกๆปี วันนี้จะมีคนให้ดอกไม้ ช็อกโกแลต เพื่อแสดงถึงความรักที่มีต่อกัน ผมกับฟิลก็เดินทางมาในสถานที่ที่เป็นสถานที่แห่งความทรงจำเกี่ยวกับความรักของเราทั้งคู่ พร้อมกับเรื่องราวที่มันจะวนเวียนมาทุกปีในวันวาเลนไทน์แบบนี้
ก็คืออดีตแฟนเนี่ยเขาฝันถึงว่าเนี่ยกำลังจะมาทะเล คือก็งงอะว่ารู้ได้ยังไงว่าจะมา
อืม
ซึ่งเราไม่ได้คุยกันเลย แล้วอยู่ๆเขาโทรมา เออว่าจะมาเหตุการณ์เล่าเป็นฉากๆเลย และตอนที่เราว่าจะมาทะเลเราก็จะทำแบบฉากนะที่เขาเล่าให้ฟังเหมือนกันก็คือ จะมานั่งทะเลมานั่งกินหมูกระทะกันอะไรเงี้ย คือเขาว่าเห็นเด็กวัยรุ่นกลุ่มนึงเว้ย เหมือนแบบมาทำร้ายมาทำร้ายเงี้ยมาแล้วมันก็บอกว่าเขาก็บอกว่า เอออย่าไม่ให้ไปอะไรเงี้ยมันอันตราย กูก็งงเกี่ยวเกี่ยวอะไรกันวะ เออ แล้วคราวนี้เขาบอกว่าถ้าจะมาเขาก็จะมาด้วย นี่ก็จะมาทำไม สุดท้ายคือไปบอกไปปรึกษากับแม่ว่า แม่มันเป็นเหตุการณ์แบบเนี้ยแบบเนี้ย เอาง่ายๆเขาก็เชื่อเรื่องหมอดูด้วย คือทางแม่นะ แม่เขาก็ไปดูให้เขาบอกว่าช่วงเนี้ยดวงไม่ดีเลยนะ อย่า อย่าไปเที่ยวไหนนะมันจะเกิดอันตรายได้ง่าย แล้วสุดท้ายก็ยกเลิกไม่ได้มา เออ แต่ก็ขอต้องขอขอบคุณที่เขามาบอกนะ
อย่างนี้
เอาแต่เอาจริงๆนะเว้ยตั้งแต่ที่เคยคุยมานะ มีผู้หญิงคนเนี้ยที่รู้สึกรักรักมากที่สุดแล้ว เออ แบบทำไมถึงรักอะเหรอ ก็คือในช่วงที่เราคบกันอะเขาก็อ่าดีกับเรา เออ แต่วันหนึ่งเขาเขาก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปเพราะอะไร เพราะว่าเราเองไม่ได้ใส่ใจเขามากพอ
อืม
เออ เราแบบ เออ เราปล่อยปละละเลยเขาอะทั้งที่เขาก็ดีกับเรามาตลอดเลย แล้วสุดท้ายก็ไปด้วยกันไม่ได้
ตั้งแต่อดีตจนมาถึงวันนี้ เดือนแห่งความรักวนเวียนกลับมาอย่างไม่รู้จบ และมันก็ล้วนที่จะเป็นวันที่ให้เรารำลึกถึงความรักเก่าๆ ที่สร้างทั้งเรื่องราวดีๆและบาดแผลทิ้งไว้
คือจะเล่าถึงความรักครั้งนี้ฟังก็คือความรักครั้งนี้เนี่ย
เออ
มันเป็นความรักที่เขาเรียกว่ามันมันติดตราตรึงใจ
เออ
คือช่วงชีวิตของกูเนี่ย
เออ
มันก็มีความรักมาหลายครั้งเว้ยมีความรักมาหลายหนส่วนใหญ่จะผิดหวังที่ที่ผ่านมาหลายๆครั้งตั้งแต่เรียนมัธยมอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเรารู้สึกชอบตั้งแต่เห็นเขาครั้งแรกแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออนี่เป็นโอกาสที่เราจะได้คุยกับเขา
อ่า อ่า อ่า
เราก็เลยลองบอกชอบเขาเลยไม่รู้ทำไมว่าคนเนี้ยมันรู้สึกรู้สึกชอบรู้สึกว่าเขาพิเศษตลอดเวลาเว้ย
เพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ตลอดเวลาที่คบกันมา
อ่า
กูอะพยายามเดินผ่าน ตลาดเนี้ย ตลาดแม่แดงเดินผ่านตลาดนี้เข้าตลาดแม่แดง
อ่า
ทุกครั้งทุกครั้งที่กู มาโรงเรียนอะตอนเช้าอะกูจะซื้อของให้เขาเว้ย กูรู้ว่าเขาชอบอะไรเขาอะชอบ
อ่าแล้วไปรู้ได้ไง
กูรู้ไงไม่หมายถึงตอนตอนที่เป็นตอนที่จีบกันใหม่ๆจีบกันแล้วเหมือนกับกูบอกชอบเขาไปแล้วอะ
อ๋อ
แล้วเหมือนกับเหมือนกับจะเป็นแฟนกันแล้ว
เออ
เออแล้วทีเนี้ยกูก็เหมือนกับเดินผ่าน ตลาดแล้วกูก็ซื้อของให้เขาทุกวันเพื่อเอาใจเขาอะ
เออ
แต่สุดท้ายสุดท้ายก็คบกันคบกันมาเรื่อยๆแต่สุดท้ายก็เลิกกัน
เขาคบกันกี่เดือนกี่ปี
อันนี้จำไม่ได้แต่ว่ารู้สึกว่าไม่ยาวมากมันสั้นมากเหี้ยการบางการกระทำของเราอะมันมากเกินไปเว้ย
อ่า
เราทำอะไรที่มันมากเกินไป พอมากเกินไปปั๊บมันมันมันจะทำให้เขารู้สึกอึดอัด ความผิดหวังที่ผ่านมาทั้งหมดอะมันเป็นบทเรียนรู้สึกอย่างนั้นนะทำให้ทุกวันนี้อะรักอย่างมีสติ
อืม คือ ถ้าคนเราแบบ ถ้าจะรักกันได้นะในความคิดนะ มันต้องเข้าใจ มันต้องเข้าใจกันในเกือบ ใช้คำว่าเกือบทุกๆเรื่อง
อืม
เออ ต้องเข้าใจกันต้องมีความรู้สึก ดีๆต่อกัน เพราะความรักมันไปบังคับไม่ได้ แค่นี้